ถั่งเช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จัญนะครับทำดีเราชมทำชั่วขอด่าตรงไปตรงมาไม่ไว้หน้าใครนะครับวันนี้วันศุกร์ที่ 5 กันยายนนะครับเวลา 2 ทุ่มพบกับพี่บุญรวียมจินดาหัวหน้าพรรครวมใจไทยสวัสดีครับพี่บุญรวีครับ
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนด้วยครับ
ครับ
ครับ
ประเด็นของเราในคืนนี้นะครับชื่อประเด็นว่าอุ๊งอิ๊ง คอพาดคุกคาดเผ่นพร้อมพ่อยังไงครับ
คือเรื่องมันอย่าคิดไปจบนะมันยังไม่จบหรอก ถึงแม้ว่านางสาวแพทองธาร จะพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปแล้ว ก็ผมบอกแล้วไงหลายคนก็รู้ว่า คำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันผูกพันทุกองค์กร และที่สำคัญมันผูกพันเกี่ยวกับคดีอาญา รัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยเขาจึงจ้องที่จะแก้กันนักแก้กันหนาเพราะว่ามันเป็นรัฐธรรมนูญที่เป็นประโยชน์กับประชาชนที่สุจริตชนเท่านั้นแต่มันไม่ได้เป็นประโยชน์กับนักการเมืองที่เป็นสุจริตชน อย่างเช่นการบริหารประเทศเสียหายในจำคุก15 ปีถึง30 ปีร่ำรวยผิดปกติฟอกเงินจำคุก15 ปีถึง30 ปีแล้วก็ยึดทรัพย์ด้วย ใครที่มีคดีความห้ามเดินทางออกนอกประเทศ นักการเมืองที่ทุจริตโกงกินชาติ ช่อฉนจำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิต คดีความไม่หมดอายุความนะ โดยเฉพาะจริยธรรมที่คุณแพทองธารโดนเนี่ย ถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งนี่ยังครับมันต้องไปนู่นไปที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของนักการเมืองแต่ ที่ทำให้หวาดเสียวที่สุดก็คือเรื่อง ทุจริตโกงกินชาติที่จำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิต วันก่อนผมเล่าให้ฟังมาแล้วไง มันเคยมีมาแล้วคนที่ทรยศต่อชาติที่ขายชาติขายบ้านขายเมือง มันมีตัวอย่างการประหารชีวิตไปแล้ว แล้ววันนี้อดีตนายกรัฐมนตรีของเรา ชื่อคุณแพทองธารเนี่ยมีคดีไหมมีครับ เมื่อมีคดีเนี่ย คดีเขาหนักกว่าคุณพ่อเขา คดีเขาหนักกว่าเตี่ยเขาเตี่ยเขาเนี่ยรอวันที่9เท่านั้นแหละจะติดคุก1 ปีหรือ8 ปีแต่คาดว่าก็คงจะที่1 ปีนั่นแหละเพราะว่า มันเป็นการไต่สวนบังคับโทษคุณไม่ได้ติดคุกคุณก็ต้องกลับไปติดคุกก็แค่นั้นเองแต่คดีของคุณแพทองธารเนี่ย ทั้งคดีส่วนตัวทั้งคดีที่เกี่ยวกับคุณมานั่งเป็นนายกรัฐมนตรี คดีที่คุณแจ้งเท็จ อย่างเช่นคดีถือหุ้นประไหมสุรีเนี่ย อันเนี้ยมันขัดต่อ พระราชบัญญัติจัดการทรัพย์สิน เกี่ยวกับบริษัท หุ้นส่วนของประไหมสุรี สองคดีหุ้นส่วนอันพาย นี่ก็เป็นคดีใหญ่ 3โครงการเงินดิจิทัลวอลเล็ตที่ผู้ตรวจราชการแผ่นดินเนี่ยผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยเขาร้องไปที่ปปช.
อ้าว
ว่า ใช้งบอย่างผิด กฎหมาย คนร้องเป็นผู้ตรวจการแผ่นดินนะคุณนุ 35,000 ล้าน ที่โยกงบมาใส่งบกลาง แล้วเอาไปแจก พี่น้องประชาชนคนละหมื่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 น
อื
เหลือนอกนั้น
ม
แต่ละแต่ไปเที่ยวต่างประเทศกันอ้างว่าไปประชุมนู่นประชุมนี่ นี่คืองบส่วนนั้น แต่งบโครงการดิจิตอล วอลเล็ตเนี่ยคือเป็นงบโครงการมันรวมเงินอันนี้ด้วยแล้วมารวมงบก้อนอื่นด้วยไง รวมงบก้อนนี้ด้วยนะคุณนุกไม่ใช่ไม่รวมรวมงบก้อนนี้ด้วยแล้วก็รวมงบก้อนอื่นด้วย แล้วผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยเขาร้องไปที่ปปช.นี่เรื่องที่3คดีที่3คดีที่4คือคดีตั๋ว PN ตั๋วสัญญาใช้เงินที่คุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศร อภิปรายในสภาซึ่งไม่ได้เสียดอกเบี้ยเลยไม่ได้จ่ายดอกเบี้ยเลยนี่คือการแจ้งเท็จต่อปปช.คดีที่5คือคลิปเสียงของสมเด็จฮุนเซนกับแพทองธาร ตามมาตรา128ตรงนี้ก็เป็นคดีอาญา ที่อาจารย์คมสันโพคงกับดร.สมชายแสวงการไปร้อง ที่สอบสวนกลาง ของกองบัญชาการตำรวจแห่งชาติซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ครับมันเป็นคดีกบฏที่มีความผิดต่อความมั่นคง ของรัฐภายนอกราชอาณาจักรตามมาตรา
ครับ
119มันชัดเจน
อะ
จนทำให้ผวาไง อดีตนายกแพทองธารผวา
อา ดูจากมาตราที่พูดไปน่าจะเป็นรางวัลแจ็กพอตนะคะ คุณแพทองธารน่าอาจจะได้รางวัลแจ็กพอตนะคะอาไงต่อครับพี่
คือกระทำการเป็นปรปักษ์ ต่อประเทศชาติ ที่ชาวบ้านก็เรียกขายช่องขายชาติ5 ปีถึง20 ปีตลอดชีวิต ที่สอบสวนกลางเขาเป็นเจ้าภาพอยู่ตอนนี้ก็สอบไปเลยหลายชุดแล้ว ผมถึงบอกขึ้นหัววันนี้ว่าอุ๊งอิ๊งคอพาดคุก คาดว่าจะเผ่นพร้อมพ่อ มันเป็นอาถรรพ์ยังไงไม่รู้ครับ คนที่เกี่ยวข้องกับทักษิณเข้าคุกกันเป็นแถวหมด ตั้งแต่ในอดีตเป็นต้นมาตั้งแต่พรรคไทยรักไทยที่ประชาชนเขาเรียกกันระบอบทักษิณ ทุจริตติดคุกกันกี่คน เล่าให้ฟังอีกหน่อยก็ได้มันจะได้เตือนความทรงจำและอยากจะเป็นรัฐบาลกันต่อ ก็เอาเหอะพอคุณลุนช่องตามสบาย คุณทักษิณมีกี่คดีมี 3-4 คดีคุก7 ปีพระราชทานลดโทษไป7 ปีเหลือติดคุก1 ปีชั้น14เขาบอกป่วยทิพย์ไง ก็รอฟังวันที่9อ่ะหนีไม่หนีสายข่าวยืนยันว่าทั้งพ่อทั้งลูกก็คงไม่อยู่หรอกมีเงินเป็นแสนล้านต้องเพ่นก่อนวันที่9ในอดีตที่ยอมเข้าคุก ผมต้องชื่นชมคุณวัฒนาเมืองสุข ทุจริตบ้านเอื้ออาทร โดนคุกไป50 ปี เขาเดินเข้าคุกเฉยเลยชูชีพหานสวัสดิ์รัฐมนตรีเกษตร วิทยาเทียนทองเลขาจัดซื้อปุ๋ยโดยการทุจริต ก็ติดคุกจนออกมาเวลานี้ท่านก็ทำตัวเงียบๆส่วนท่านวิทยาก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว หมอสุรพงษ์หมอเลียบสืบวงลีหมอเลียบเนี่ย1 ปี ก็คดีที่เกี่ยวพันกับทักษิณทั้งนั้นคือแก้ไขสัญญาสัมปทาน เอื้อประโยชน์ให้ชินขอบ โดนไป1 ปีก็เข้าไปอยู่ในคุกเหมือนกันออกมาก็รับใช้อีกไม่เข็ด <laughs> ไม่เข็ดออกมารับใช้อีกหมอเลียบเอ้ย
จะบอกว่าหมอเลียบเขาไม่เข็ดอาจจะไม่ใช่อะค่ะเขาอาจจะรักคุณทักษิณมาก รักมากอยากทำงานด้วยรักมากเข้าใจไหมคะพี่รักมาก
อ๋อ รักมากรักมากอ๋อ
รักมากมันเป็นความรักอะค่ะอืม
อ๋อ
ยอมทุกอย่างอาแล้วไงต่อครับ
คุณประชามาลีนนท์ วันนี้ยังหนีอยู่ต่างประเทศ เจ้าของช่อง3ทีวีช่อง3ทุจริตเรื่องซื้อรถเรือดับเพลิง
ครับ
เป็นอดีตรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยโดนคุก12 ปีหนีจนวันนี้
อืม
หนีจนวันนี้
อาถ้าติดคุกป่านนี้ออกแล้วอะ12ปีอะ
ออกแล้วออกแล้ว
อืม อา
คุณวราเทพรัตนากรนี่โชคดีนะคดีหวยบนดินน่ะโดนคุก2 ปีแต่ศาลสั่งรอลงอาญา ส่วนคุณยิ่งลักษณ์ใน5 ปียังไม่กลับมาเลย ไม่กลับมาเลย ถ้าติดคุกป่านนี้ออกแล้ว
อา เออ
คุณบุญทรงออกยังออกมาแล้วเลยคุก42 ปี
อืม
คุณภูมิสารผลโดนคุก36 ปีคดีจำนำข้าวคดีเดียวกับอดีตนายกยิ่งลักษณ์ยังออกมาแล้วเลย
อืม
คุณยงยุทธวิชัยดิษฐ์ ก็คดีสนามกอล์ฟอันพาย
อืม
ติดคุกจริงๆแล้วแพทองธารจะเหลืออะไรล่ะ สนามกอล์ฟอันพาย มีทั้งหุ้นมีทั้งส่วน คุณสุรพงษ์โตวิจักรชัยกุลต้องขออนุญาตขอโทษท่านด้วยท่านได้เสียชีวิตไปแล้ว
อืม
นิดเดียวเรื่องนิดเดียวครับ คือทำหนังสือเดินทางให้ทักษิณทั้งที่ทักษิณเนี่ยมีคดีไม่มีสิทธิ์ทำหนังสือเดินทาง แต่ท่านสุรพงษ์เนี่ยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศไปทำให้ด้วยความเมตตาเพราะว่าไม่รู้จะหันซ้ายหันขวาไปทางไหนพาสปอร์ตเขมรก็มีแต่ไปเอาพาสปอร์ตมอนเตเนโก
อืม
นะแล้ววันนี้ ลูกสาวผมจะบอกข่าวดีให้ได้พาสปอร์ตเซอร์เบียแล้วพร้อมพ่อนะ
โอ้ โอเค
ไปอยู่ด้วยกันกับคุณยิ่งลักษณ์
คุณ ก็สวัสดีคุณทักษิณสวัสดีคุณแพทองธารนะครับชาวเซอร์เบีย ชาวเซอร์เบียโอเคครับ เดี๋ยวต้องหัดพูดภาษาเซอร์เบียแล้ว
แล้ววันนี้ ที่ผมบอกคอพาดคุก มันพาดคุกจริงๆมันมีผลสืบเนื่องมาจาก คุณไม่ลดละไม่รู้จักความพอดีไม่มีความรู้ในการบริหารราชการ พ่อส่งเข้ามาแต่แม่บอกว่าอย่าเป็นเลย หนูอยากเป็นนี่แหละที่หนูอยากเป็นแล้วมันก็จะเกิดเรื่องปัญหาต่อไปอีก เกิดเรื่องปัญหาต่อไปอีกเพราะความไม่ยอมกันไง เหมือนกับอีกฝ่ายเนี่ย ไม่ยอมกันไง ไปขอให้ช่วยหนุนคุณ อนุทินเป็นนายกหน่อย บอกว่ายังไง ให้ผมตายไปเถอะ
อืม
ผมไม่ ให้สนับสนุนมันเป็นนายกเขามาเพื่อแก้แค้นไม่ใช่มาเพื่อแก้ไข
อืม
แล้วมันก็แก้แค้นจริงๆคือคนมีสตังค์มีเป็นแสนล้านซื้อบ้านเต็มไปหมดซื้อที่ดินเต็มไปหมด มีคฤหาสน์แทบจะทั่วโลกมั้ง แทบจะทั่วโลก ในลอนดอนเนี่ยคฤหาสน์หรู200 ล้านในลอนดอนนะ มีคฤหาสน์1แห่งมีอพาร์ตเมนต์อีก 2-3 แห่ง ในกรุงลอนดอนเนี่ยอยู่นอกเมืองในเขตเวบริดจ์ บริเวณตอนใต้ของกรุงลอนดอนขนาด2ชั้น5ห้องนอน เป็นคฤหาสน์เก่าสไตล์อังกฤษแพงด้วยเนื้อที่ตั้ง3ไร่ ราคา4ล้านปอนด์ ประมาณสัก200 ล้าน แล้วคุณทักษิณก็มีธุรกิจเซอร์วิสอพาร์ตเมนต์นี่รวยล้นเหลือนะ ไปซื้อบ้านที่ฮ่องกงแพงที่สุดในเอเชียอย่าเพิ่งไปอิจฉาเขาเล่าให้ฟัง ว่าเงินพวกนี้เขาได้มาจากไหนตลอดระยะเวลาที่วงวานว่านเครือของคุณเข้ามาเป็นรัฐบาลมาเป็นนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ทักษิณ สมัครสุนทรเวชสมชายวงศ์สวัสดิ์ แล้วก็ยิ่งลักษณ์ชินวัตรสุดท้ายนางสาวแพทองธารไม่แทบจะไม่พ้นคุกเลยแล้วเงินพวกนี้มาจากไหนไปคิดเอาเอง ไปซื้อบ้านเป็นพันล้านที่ฮ่องกงแพงที่สุดในเอเชีย ผมไม่ได้มาพูดเล่นๆถ้าเปิดดูหนังสือพิมพ์สแตนดาร์ดของฮ่องกงได้รายงานเรื่องทาวน์เฮาส์หรู 50,000 ล้าน 50,000 ล้านบาท 475 ตารางเมตรถ้าเป็นเงินไทยก็ประมาณร่วมพันล้าน บนยอดเขาวิกตอเรียพีคถ้าไปฮ่องกงจะเห็นนะยอดเขา ซึ่งมาอยู่กับตรงข้ามกับท่าเรือ เป็นโครงการของบริษัททันลุงไกร เป็นบ้านหลังมุมเลยมองทิวทัศน์ได้สวยรอบบ้านเลย แล้วก็ไปแข่งกันกับ ไอ้อภิมหาเศรษฐีฮ่องกงซึ่งเขาจองไว้แล้ว แต่พี่แม้บอกเฮ้ยผมขอเอา
อือฮึ
ลีกาซิงจองไว้แล้วผมขอซื้อเท่าไหร่ก็ซื้อ เพื่อจะเป็นเรือนหอ ให้กับลูกสาว นี่คือเรื่องที่นิตยสารในฮ่องกงซื้อพิมพ์ฮ่องกงเขารายงานความรวย ของอัครมหาเศรษฐี นายกและวงวานว่านเครือในเมืองไทย
อา
ถามว่านายกคนปัจจุบันคุณแพทองธารซื้อไหม
เออ
ซื้อบ้าน200 ล้านหรูหราบนเกาะฮ่องกง เป็นบ้าน3ชั้นโครงการคิงพาร์คฮิลล์200 ล้าน ทักษิณก็ไปซื้อบนเขาที่แพงที่สุดร่วม100 ล้าน แพงในที่สุดในเอเชียว่างี้ก็แล้วกัน บนเขาวิกตอเรีย27 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นั่นคือย่านเศรษฐีสามารถมองเห็นวิวท่าเรือฮ่องกงได้รอบด้าน แม่งตารางฟุตละ 41,000 ดอลลาร์ฮ่องกง ตารางฟุตละ 200,000 แล้วมีแค่22 หลังบนถนนเซเว่นทางที่จะไปซุนฮุงไก ถ้าใครอยู่ฮ่องกงต้องฟังผมอยู่ที่นั่นก็คงจะนึกภาพออก นี่คือทั้งหลายทั้งปวงที่ผมบอกว่าคุกคุกคุก คาดว่าจะเผ่นพร้อมพ่อ ฉะนั้นเขาต้องจัดการให้เสร็จ ยังมีไม่เรียบร้อยก็ ยังมีอยู่บ้างแต่ค่อนข้างเรียบร้อยว่าเขาไม่ยอมคุณอนุทิน ที่จะให้ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีส่วนตัวคุณทักษิณ ที่ผมบอกว่าแพทองธารไปพร้อมพ่อเนี่ย เพราะวันที่9เนี่ย ศาลได้นัด มาฟังคำพิพากษาในคดีไต่สวนบังคับโทษเพราะโทษมีอยู่แล้ว8ปีไงได้รับพระราชทาน7ปี ลดโทษให้เหลือติดคุก1ปี ความปรากฏไปถึงศาลฎีกา ศาลฎีกาใช้ความปรากฏและก็ไต่สวนบังคับโทษ ไต่สวนแพทย์เจ้าของคนไข้ แพทย์เจ้าของคนไข้ระบายความในใจด้วยน้ำตา
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน 0.65 มิลลิกรัมต่อแคปซูล
ระหว่างไปขึ้นศาล คือน่าสงสารมาก มันน่าสงสารมากที่มันจำเป็นต้องเอาเรื่องไม่จริงมาพูด แล้ว มันก็ต้องเอาเรื่องจริงๆมาพูดเพราะศาลบอกว่า คุณอยู่ในที่เกิดเหตุหมออยู่ในที่เกิดเหตุหมอก็ต้องเอาความจริงเพราะสาบานต่อศาลแล้ว พอเอาความจริงมาพูดร้องไห้เลย
อืม
ร้องไห้เลยครับ นี่คือเรื่องที่เรารู้กันอยู่ในขบวนการไต่สวนที่ผ่านมาเมื่อเดือนก่อน มีการไต่สวนบังคับโทษจำคุกเพื่อให้ทักษิณจำคุก คุณได้รับโทษครบหรือไม่ ผมคิดว่าคุณไม่กล้าไปศาลวันที่9ถ้ากล้าไปศาลวันที่9เนี่ยผมจะปรบมือให้ จะเอาดอกไม้ไปให้ เพราะนายแน่มาก แล้วหรือคุณหวังว่าจะเป็น รัฐบุรุษก็ได้ที่ไปติดคุก
จะเป็นรัฐบุรุษที่ติดคุกเนี่ยจะเป็นเหมือนเนลสันแมนเดลาเหรอแต่คนนั้นเนี่ยเขาทำความดีนะแต่คุณทักษิณเนี่ยติดคุกเพราะโกงนะคะมันคนละเรื่องกับเนลสันแมนเดลานะครับ ก็อยากบอกกับผู้ชม นะครับว่าคนละแบบหรือจะไปเปรียบเทียบกับอองซานซูจีก็ไม่ได้นะครับอันนั้นเขาติดคุกเพราะว่าเขาจะทำบางอย่างเพื่อประเทศนะครับแต่ว่าตรงข้ามกับความคิดของทหารพม่าก็เลยถูกจับติดคุกนะครับอ่ะ
คือเนลสันแมนเดลาเนี่ย ท่านต่อสู้ เรื่องการรังเกียจผิวไงเพราะเขาผิวดำ
อ๋อใช่ๆๆ
ไอ้ผิวขาวมันรังเกียจ ท่านก็ต่อสู้ต่อสู้จนติดคุกแล้วในที่สุดก็ชนะผิวขาวผิวดำเข้ากันได้
ใช่เพราะว่าผมเคยไปประเทศแอฟริกาใต้นะครับที่แอฟริกาใต้เนี่ยคนดำกับคนขาวเนี่ยเดินผ่านไปผ่านมาแล้วก็เหมือนเขาอยู่ร่วมกันได้ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาอยู่ร่วมโลกกันไม่ได้อยู่ร่วมประเทศกันไม่ได้มีการรังเกียจจัดการกับคนผิวดำก็ถือว่าคุณเนลสันแมนเดลาเนี่ยทำเพื่อคนผิวดำในประเทศแอฟริกาใต้ส่วนคุณทักษิณเขาทำเพื่อครอบครัวเขาครับเปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับพี่อ่ะ
ใช่ คนละเรื่องคนละเรื่องเลยคือถ้าจะให้ผมเปรียบเทียบเนี่ยผมเปรียบเทียบกับ
ต่อเลยครับ
ตระกูลมาโกสนะมันจะคล้ายๆกัน
อ้อๆ อ้อๆดีเอ็นเอเดียวกันคล้ายๆคล้ายๆกันคล้ายๆกัน คล้ายๆกัน
เพราะอดีตประธานาธิบดีมาโกสเนี่ยพ่อของไอ้มาโกสจูเนียร์ที่เป็น president อยู่ตอนนี้เป็นประธานาธิบดีอยู่ตอนนี้ที่ฟิลิปปินส์เนี่ย คือมันรอมาตั้ง20ปีนะกว่าจะได้เป็นเนี่ย ส่วนมาโกสเนี่ยเขาก็ครองอำนาจมา20ปีตั้งแต่ปี 2508 ยันปี 2529 นะแล้วมาโดนประชาชนขับไล่ครับ
อืม
มาโดนประชาชนขับไล่เมื่อปี 2559 พี่น้องประชาชนชาวฟิลิปปินส์ขับไล่ไอ้มาโกส เพราะทุจริต 10,000 ล้านดอลลาร์ นี่คืออำนาจผู้นำเผด็จการฟิลิปปินส์ เหมือนกับทักษิณชินวัตรคดีทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยมาจากการทุจริตคอร์รัปชันทั้งนั้นเหมือนกับมาโกส ในที่สุดชัยชนะก็เป็นของประชาชนนี่ผมเปรียบเทียบให้ฟัง แล้วมันกำลังจะเกิดขึ้นในประเทศไทยที่ชัยชนะจะเป็นของประชาชนคนไทย
ครับ คุณมาโกสเนี่ยเหมือนกับคุณทักษิณทุกอย่างเลยนะครับขณะที่คุณอุ๊งอิ๊งก็เหมือนกับรูปมาโกสทุกอย่างนะครับสุดท้ายแล้วคนฟิลิปปินส์ไม่เข็ดนะครับก็เลือกรูปมาโกสมาเป็นประธานาธิบดีเหมือนกับคนเสื้อแดงประเทศไทยอะครับที่ไม่เข็ดก็เลือกคุณอุ๊งอิ๊งมาเป็นนายกสุดท้ายแล้วก็ ตอนนี้คนเสื้อแดงเขาตาสว่างแล้วอะครับพี่นะอ่ะ
คือไอ้มาโกสเนี่ย ผู้นำเผด็จการฟิลิปปินส์เนี่ย มันถูกประชาชนไล่ แล้วก็หนีไปอยู่ที่ฮาวาย ไปตายที่นั่นนะเมื่อปีพ.ศ. 2532 อายุแค่ 72 ปี ส่วนอีนางเมียมันนะอีเมลดามาโกสเนี่ย เป็นเจ้าของตำนานรองเท้า 3,000 คู่ คิดดูสิมันใช้รองเท้า 3,000 คู่อ่ะ มันต้องการจะดังไปทั่วโลก สื่อทั้งหลายก็จำกันได้แล้วโอ้โหอีนี่ใช้รองเท้า 3,000 คู่ คือเอาเงินภาษีอากรของประชาชนมาผลาญเล่นกันทั้งนั้นแหละ ไปเที่ยวต่างประเทศแต่ละแต่ไปผลาญเล่นไปซื้ออะไรต่ออะไรเยอะแยะหมด นะเงินซอฟต์พาวเวอร์ 5,000 ล้านชี้แจงไม่ได้วันนี้ ชี้แจงไม่ได้ก็รอติดคุกก็แล้วกัน ส่วนคุณพ่อในข้อหาทุจริตลงจากอำนาจเมื่อปี 2549 โดยการยึดอำนาจของพลเอกสนธิบุญยรัตกลิน มาจากผลประโยชน์ทับซ้อน คือขายหุ้นชินคอร์ปให้บริษัทเทมาเซกสิงคโปร์ 73,000 ล้าน ให้นอมินีถือหุ้นเหมือนกับตัวเองไม่มีหุ้นไงแต่ให้นอมินีของเขาถือหุ้น ผลที่สุดศาลก็ตัดสินจำคุกคดีเนี้ย5 ปีไม่เข็ดนะ ชักใยคนมาเป็นนายกในเครือของทักษิณ อีก 4-5 คนอย่างที่ผมบอกมีคุณสมัครมีคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ แล้วก็มีคุณแพทองธารมีคุณยิ่งลักษณ์ที่ปั้นแค่40 วันเป็นนายกรัฐมนตรีเธอต้องไปนั่งร้องห่มร้องไห้กลับบ้านไม่ได้มานี่กี่ปีแล้วเกิน5 ปีแล้วมั้ง คุก5 ปีเนี่ย ถ้ากลับมาติดคุกไปนี้ออกไปแล้วชักใยคนมาเป็นนอมินีของตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรี โดยอยู่เบื้องหลังคุณแพทองธารก็ทักษิณก็อยู่เบื้องหลัง ศาลปกครองสูงสุดตัดสินเรื่องจำนำข้าว 3.57 หมื่นล้านบาท คุก 5 ปี ตามกฎหมายอาญา 157 นี่ชัดเจนหมด ผมถึงบอกเปรียบได้กับมาโกสจะไปเปรียบได้กับ
อืม
เนลสันไม่ได้หรอกครับ เราต้องพูดกันตรงๆนะ ว่าอาการของประเทศไทยเนี่ยอาการหนัก แต่ผมไม่ได้พูดให้พี่น้องทั้งหลายกลัว พูดให้พี่น้องทั้งหลายสู้ ผมเข้าใจจะเปลี่ยนรัฐบาลใหม่จะยุบสภาจะอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณพึ่งไม่ได้หรอก จนวันนี้พี่น้องเดือดร้อนขายข้าวของไม่ได้เศรษฐกิจแย่รถราถูกยึดรถมอเตอร์ไซค์รถปิกอัพรถยนต์ไม่มีรถทำมาหากินเยอะแยะไปหมดในลานประมูล เราก็เห็นกันอยู่ พืชเศรษฐกิจทั้งหลายเจ๊งบงหมด ปีนี้ข้าวถูกที่สุดในรอบ 7-8 ปีนะ ตกเกวียนละ 4,000 กว่าบาทไม่ถึง 5,000 มั้งหนักหนักใน2 เดือนเนี่ยหนักมากที่สุด ที่รัฐบาลไม่ได้เข้าไปดูไปแลอะไรเลย ปล่อยให้อยู่ก็ตามยถากรรมเหมือนกับเราไม่มีรัฐบาลใส่เกียร์ว่างหมด พี่น้องทางเหนือตอนใต้เนี่ย เหนือตอนใต้เนี่ยประสบกับ อุทกภัย เขาบ่นกันมาเต็มไปหมด ผ่านมาทางสาขาพรรครวมใจไทยของผมบอกว่าขอให้รัฐบาลไปเยี่ยมบ้างขอให้รัฐบาลไปดูแลบ้าง แต่ไอ้พรรคอย่างพวกเราเนี่ยมันเป็นพรรคใหม่ซึ่งเราไม่มีงบประมาณไม่มีอะไรจะไปสั่งการอะไรได้ก็ได้แต่แสดงความเสียใจก็ได้แต่ปากเสียงที่มายืนยันตรงนี้มาทำหน้าที่เป็นปากเสียงประชาชนเท่านั้นเองครับ
1 นาทีสุดท้ายถามคำถามพี่ปุณณวีนิดนึงนะครับว่าสุดท้ายแล้วคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ย จะได้กลับมาเมืองไทยไหมครับในความเห็นของพี่
คือเรื่องของคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยนะ
อ่ะ
คือคุก5 ปี โอกาสจะกลับเนี่ยค่อนข้างยาก พอกลับมาก็ต้องติดคุกนะแบบพี่ชาย และจะขอพระราชทานอภัยโทษได้หรือเปล่าผมก็ไม่ทราบ เธอก็อยากกลับบ้านแต่ณวันนี้คงจะเปลี่ยนใจแล้ว ว่าอย่างน้อยพี่ชายก็จะกลับมาอยู่ด้วย หลานสาวแพทองธารก็จะกลับมาอยู่ร่วมกัน แล้วไปใช้ชีวิตร่วมกันที่ดูไบ เพราะดูไบไม่มีสนธิสัญญาผู้ร้ายข้ามแดน ถ้าใช้ชีวิตร่วมกันที่ ลอนดอนเนี่ยอาจจะโดนส่งจับ อาจจะโดนอินเตอร์โพลจับกลับมาเมืองไทย หรือไปอยู่ที่เซอร์เบีย ก็ไม่มีสนธิสัญญาผู้ร้ายข้ามแดน แต่มันเป็นประเทศเกาะเล็กๆมาอยู่ฮ่องกงก็มาอยู่ไม่กี่วันก็เบื่อ เพราะมันเป็นเกาะเล็กๆความเจริญมันมาอยู่ที่ดูไบ ฉะนั้น3 คน อดีตนายกทั้งหมดอาจจะไป อยู่ด้วยกัน อาจจะไปอยู่ด้วยกัน ผมคาดว่าอย่างนี้นะครับ
ครับอ่ะ
ก็ตามดูกันต่อไปว่า คอจะพาดคุก เหมือนกับที่เราพาดหัววันนี้ว่า พ่อจะเผ่นพร้อมกับลูกลูกจะเผ่นพร้อมพ่อหรือเปล่า ก็ตามดูกันไม่เกินวันที่9ไม่เกินนะครับ วันที่9ก็รู้แล้ววันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว วันที่5แล้ว
ห้า
วันที่6เสาร์วันที่7อาทิตย์วันที่8จันทร์วันที่9เหลืออีก 3-4 วัน นะการเมืองมันไปเร็วมาก
อืม
มันไปเร็วมากครับ เอาขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตาม
อืม ครับวันนี้ขอขอบคุณพี่บุญรวียมจินดาขอบคุณนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พูดถึงคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับต้องบอกด้วยใจจริงนะครับว่าสงสารเธอนะครับเพราะว่าเธอเป็นน้องสาวนะครับที่พี่ชายสั่งอะไรก็ต้องทำตามนะครับบางเอกสารคุณยิ่งลักษณ์เซ็นไปคุณยิ่งลักษณ์ก็ไม่รู้หรอกครับเพราะว่าเธอไม่ค่อยมีความรู้ใครให้เธอทำอะไรเธอก็ทำนะครับเธอก็ใส่ๆซื่อๆครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็มีพี่ชายที่หลงใหลมัวเมาแต่อำนาจมัวเมาแต่เงินตราพาชีวิตของน้องสาวคนนี้พังนะครับก็ไม่รู้ว่าคุณยิ่งลักษณ์จะจบชีวิตยังไงนะครับกับการที่ต้องเร่ร่อนแล้วก็ กลับมาเมืองไทยไม่ได้เพราะว่าโทษจำคุก5ปีแต่ถ้าคุณยิ่งลักษณ์ ตัดสินใจมาเมืองไทยและยอมติดคุก5ปีนะครับคุณยิ่งลักษณ์ก็จะใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นนะครับมาถึงติด5ปีอาจจะไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นก็อยู่ที่คุณยิ่งลักษณ์จะตัดสินใจนะครับกลับมาชดใช้ความผิดก็น่าจะเป็นทางที่ดีที่สุดดีกว่าจะเร่ร่อนไปเรื่อยๆนะครับด้วยใจจริงนะครับที่คิดอย่างนั้นด้วยความปรารถนาดีกับคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับวันนี้ไปก่อนนะครับกับรายการถามได้จันทร์สวัสดีครับ